สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคย เราจะมาพูดถึงเรื่องคดีน้องชมพู่กันนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้หมอปลาก็ได้พูดไว้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าหมอปลาก็ได้ออกมาพูดถึงรายละเอียด ถึงเรื่องพยานอะไรต่างๆ และมาพูดเรื่องราวว่าเพราะอะไร เกิดจากอะไรบ้าง พยานคนนี้เขาก็กลัว พูดง่ายๆก็คือเขาอยากอยู่อย่างสงบสุข และหมอปลาก็ได้ออกมาพูดแล้วว่า พยานคนนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านนิ่มนั่นเอง ผู้ใหญ่นิ่ม ดังนั้นการที่ผู้ใหญ่นิ่มได้ออกมาบอกว่า มีคนคนหนึ่ง ซึ่งให้การไม่จริง ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเขาได้มาทำอะไรแถวแถวบ้านผู้ใหญ่นิ่ม โดยที่เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวและตำรวจแต่ว่าผู้ใหญ่นิ่มได้บอกกับหมอปลาแล้วว่าณเวลานั้น ผู้ใหญ่นิ่มไม่ได้เห็นคนคนนั้นเลย อยู่บริเวณบ้านผู้ใหญ่นิ่ม ซึ่งตรงนี้กลุ่มบุคคลดังกล่าวก็คือบ้านสามหลัง ซึ่งใครได้ติดตามตั้งแต่แรกๆก็จะทราบว่า กลุ่มบุคคลนี้คือใคร จากตรงนี้มันทำให้เห็นได้ชัดเจนแล้วนะคะว่า กลุ่มบุคคลนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรืออาจจะเป็นคนทำก็ได้ เพราะว่ากลุ่มบุคคลนี้ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์น้อยมากๆแล้วพอน้องหายปุ๊บ หนึ่งในบุคคลนี้ ก็ได้ออกจากหมู่บ้านไปต่างจังหวัด ออกนอกพื้นที่ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนและผู้ติดตามทางโซเชียล ก็ ค่อนข้างวิจารณ์ว่าน่าจะเป็นกลุ่มบุคคลนี้ หรือกลุ่มนี้หรือเปล่า ที่น่าจะเป็นคนทำหรือมีส่วนเกี่ยวข้อง ประกอบกับอะไรต่างๆนานาเพราะว่า เวลาที่ผู้สื่อข่าวไปให้สัมภาษณ์หรือว่าอะไร ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พยายามหรือออกมาพูดอะไรสักเท่าไหร่คือเลี่ยงที่จะพูดจะตอบจริงๆแล้วคนคนนี้เราก็เล็งตั้งแต่แรกว่าคนคนนี้ค่อนข้างเงียบมากๆเพราะว่าคุณยิ่งเงียบก็คือต้องการเลี่ยง แต่คนที่พูดบ่อยๆเขาอาจจะบริสุทธิ์ใจก็เป็นไปได้ ก็น่าจะเป็นเหมือนที่หลายๆคนคิดไว้เหมือนกันว่า กลุ่มบุคคลนี้ที่อยู่ในบ้านสามหลัง น่าจะมีส่วนจริงๆ แต่ที่แน่ๆ เราคิดว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่ไม่น่าจะใช่แน่นอน เพียงแต่ว่ามันอาจจะกลืนไม่ได้คายไม่ออกก็ได้ ส่วนลุงกับป้าก็น่าจะรู้แต่ก็กลืนไม่ได้คายไม่ออกเช่นกัน มากันต่อที่ทางฝั่งโซเชียลนะคะ ได้มีการสมมุติฐาน2ข้อของคนร้าย เหตุจูงใจ โดยขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เป็นข้อสันนิษฐานส่วนบุคคล ที่ไม่มีหลักฐานชี้ชัด หรือไม่มีเจตนาชี้นำเจาะจงบุคคลใด มาต่อกันเรื่องคดีน้องกับสมมุติฐานที่งวดเข้ามาแต่ไม่ทิ้งรูปแบบเดิม ที่เคยว่าไว้ รูปแบบแรงจูงใจเหลือ2แบบ 1. ขู่ 2. พังมือ 1. เป็นหนี้มาเฟียท้องถิ่น จะเงียบได้ถ้าไม่รักก็ต้องกลัว จงใช้หลักการเชือดไก่ให้ลิงดูมาปกครองแขนขาหรือคนเดินยาใน3หมู่บ้าน คนเดินยาล้วนเคยเสพยา ชาวบ้านที่นี่ติดคุกเรื่องนี้พอเป็นพิธีแล้วออกมา ถ้าไม่มีใครโดนจับเลย พิรุธจะส่งต่อถึงผู้ใหญ่หรือเจ้าหน้าที่ และพอมีเรื่องยาค้าไม้เถื่อนการพนันก็มีเรื่องเงินยักยอกยักย้ายถ่ายเท คดโกง การออกใบเตือนของลูกพี่ก็คือ จับติดคุกถ้าซัดทอดก็ตายในคุก จับลูกเมียมาขู่โดนเก็บ แล้วจัดฉากว่าตายเอง โดนหิ้วอุ้มหายไป แต่รูปแบบนี้สื่อต้องไม่มายุ่งถ้ามาแทนที่มาเฟีย จะไว้ชีวิตยิ่งยากเพราะต้องรีบปิดปากก่อนคายอะไรออกไป จุดที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงประเด็นนี้ก็คือ สายปริศนาที่โทรมา2ครั้ง รอบแรกให้ออกไปพบ รอบสองขู่ว่าอย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ นางดอกไม้นามสมมุติให้ปากคำไว้แต่แม่น้องปฏิเสธ แม่น้องเผยรายการโทรเข้าออกให้ช่องอมรินทร์ดูในช่วงหลังๆ แต่ให้ดูวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเพียงเท่านั้น และไม่มีเบอร์แปลก ซึ่งแม่เคยเปลี่ยนมือถือแล้ววันเผา ไม่น่าจะมีรายการโทรเข้าออกติดมาจากการย้ายซิมด้วยซ้ำ ซึ่งน่าจะเป็นเครื่องของคนอื่น หรือหากมีการถ่ายโอนข้อมูลก็ยังจำกัดการให้ดู มีคนเห็นโม่ง2 คนขี่มอเตอร์ไซค์มาจากทางโรงเรียนขากลับมีเด็กนั่งกลางรูปร่างคล้ายน้องเข้ามาหมู่บ้านช่วง 8:30 น.เวลาหลังน้องซื้อน้ำส้มร้านนายแต่ขายของชำสายพื้นที่ส่งข่าวเรื่องเห็นชาย2 คนอุ้มน้องจริง อยากเป็นพยานแต่กลัวโดนซัดทอดไม่กล้าพูดเกรงจะอยู่ลำบาก จุดนี้หมอปลาเล่าในรายการถามสุดซอยด้วยเช่นกัน หากไม่มีอิทธิพลคดีไม่เงียบไม่นาน คดีเด็กตายแบบนี้ไม่เกิน45 วันปกติปิดได้ รวมระยะเวลารอผลชันสูตรแล้ว เพราะการตาย 3-4 วันศพกำลังขึ้นอืด แต่ไม่ขนาดผ่าตรวจทางนิติไม่พบร่องรอยเหตุการณ์ตาย ปกติการเผาหลังรอผลชันสูตรหรือจับคนร้ายก่อน กรณีเด็กตายโหงทางอีสานให้เก็บร่างไว้ก่อน 2-3 ปีเพื่อปกป้องดวงวิญญาณตามความเชื่อ มีการเผาศพเสื้อผ้าน้องที่เหลือ ซึ่งตามหลักสากล ตำรวจจะต้องพุ่งเป้าคนใกล้ชิด ก่อนรวมถึงพ่อแม่และต้องยึดเสื้อผ้าของใช้น้องมาตรวจ ยิ่งสภาพศพเสื้อหายไปด้วย ยิ่งต้องค้นบ้านยึดเสื้อมาตรวจหารอยคราบของเลือด ซึ่งยังสามารถติดบนเสื้อผ้า จนตรวจหา DNA ได้ภายใน6 เดือน พื้นที่นี้มีชื่อเสียงในด้านนี้อยู่แล้ว เป็นเขตพื้นที่สีแดง มีประวัติค้าไม้เถื่อนยาเสพติดบ่อนคาสิโน บ้านพ่อเคยต้องคดี รวมถึงพี่น้องของเขา และรวมถึงเพื่อนคนสนิทคนอื่นๆด้วยเช่นกัน จึงน่าจะยอมรับสภาพด้วยความจำใจ และน้ำท่วมปากจริงๆยายคนพบรองเท้าเคยได้ยินเสียงชาย2 คนบนเขาใกล้จุดพบศพ จะเงียบทั้งหมู่บ้านได้ต้องเกรงกลัวใคร จากการสอบปากคำทั้งหมู่บ้านส่อให้เปิดประเด็นเบี่ยงเบนวงกว้าง ทำให้ตำรวจน้ำดีอาจสงสัยเรื่องอิทธิพลที่ครอบคลุมหมู่บ้านมานาน ชาวบ้าน3 หมู่บ้านล้วนเป็นเครือญาติกันแต่งงานกัน และยังผูกพันเหนียวแน่นบนธุรกิจประเภทเดียวกัน การเป็นพยานให้กันและกันอย่างจงใจ การตอบคำถามแต่ละครั้งที่ไม่ตรงกันพิรุธทั้งหมู่บ้านเพราะถ้าใครคนใดคนหนึ่งแฉ จะซัดทอดเป็นสายป่าน ระบบส่งสวยยังมีมาเนิ่นนาน ไม่มีการค้นทุกบ้านหรือรถทุกคันตามมาตรฐาน มีคำให้การว่าเห็น2 คนที่บ้านขึ้นเขาลำพังหลังเที่ยงคืนวันที่ 11ซึ่งน่าจะเป็นเวลาตายจริงถ้าอิงจากวิเคราะห์ตัวหนอน ก่อนวันเกิดเหตุครอบครัวมีปากเสียงกัน อาจจะรู้ว่าโดนขู่และหาทางแก้ไม่ทัน พ่อไปพูดกับชาวบ้านว่ามันอุ้มลูกกูไปแล้ว การตรวจสอบที่ทำได้ กรณีที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ โพลีกราฟเครื่องจับเท็จ ตรวจสัญญาณมือถือ GPS รายการโทรเข้าออก รายการเคลื่อนไหวบัญชี ฟังพยานปากมากกว่าดูเวลาจาก YouTube ที่น้องดู ตรวจค้นทุกบ้านรถทุกคัน เก็บศพน้องไว้ชันสูตรเพิ่มเติม ดูร่องรอยจากเศษดินรองเท้าหรือวัตถุอื่นๆในบ้านที่อาจใช้ก่อเหตุ ไม่ใช่ให้สื่อไปตรวจดูเองและแจ้งประชาชนอย่างต่อเนื่อง ใช้จิตแพทย์เข้ามาสอบสวนร่วมด้วย รวมถึงจิตแพทย์เด็ก ติดเครื่องดักฟังในบ้านในรถ ไม่ขออ้างอิงถึงการที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ส่วนตัวกับครอบครัว หรือเรื่องลายปลอมและข้าวเหนียวสามตัน ส่วนรูปแบบและเหตุจูงใจที่สองพังมือ ไม่รักก็ต้องกลัวเลยต้องปิดบัง จุดที่น่าสงสัย บ้านที่อยู่ในจุดที่น้องหายตัว น้องไม่เคยเดินไปไหนไกล พยานที่อยู่ของคนบ้านนี้ไม่น่าเชื่อถือ และหมอปลาพูดในรายการว่า จ้างวานคนหมู่บ้านข้างๆมาเป็นพยานให้ เกี่ยวหญ้าจริงใช้เวลาไม่ถึง45นาที ถึง1ชั่วโมง30นาที ออกไป8นาฬิกาถึง10นาฬิกา มีการทะเลาะเบาะแว้งกับพ่อแม่น้อง จนเกือบสร้างกำแพงบ้านกันบ้าน ทุกคนรู้ ลุงรู้เรื่องนี้ดีตามที่หมอปลาพูดออกรายการ ว่าเขาซัดเราขนาดนี้จะเงียบทำไม หลังเกิดเหตุดีกันมีภาพคนร้องไห้กล่าวขอโทษ ต่อหน้าโลงศพ คนนี้ญาติเยอะ อาทินรินทร์บุญทันแอมสมบัตินางแตงโมและสนิทผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน คนนี้พาตำรวจชี้เป้าค้นบ้านค้นรถลุงอย่างผิดสังเกต วันที่มาก็ใส่รองเท้าสลับข้างอย่างรีบร้อน สีหน้าแววตาเศร้าหมอง มีรอยแผลที่หน้า ไม่โดนค้นบ้านค้นรถ ทุกคนในเครือญาติ คนในครอบครัวมีคนเล่นของคุณไสยตามที่ตาชาญเคยพูดถึง รูที่ศพอาจตรงกับของหรือพาหนะ ไม่มีการตรวจคราบ DNA ในรถ รีบออกจากพื้นที่วันน้องหายตอน 11 นาฬิกา น้องหายตามที่ตำรวจยึดก็คือ 9:49 น.คนเริ่มตามหากันตอน 10 นาฬิกา ปกติจะตามหาในพื้นที่ก่อนออกนอกพื้นที่ ใครออกไปช่วงนั้นน่าสงสัยหมด ไม่มีการตรวจกล้องถนนหลวงดูว่าไปไหนบ้างกลับมาอีกทีตอนเย็น และวันที่ 12 ถึง 13 อ้างจำไม่ได้ แม้เพิ่งผ่านไปไม่นาน ไฟฟ้าในหมู่บ้านดับตอนจะประกาศตามหาน้อง คนที่จัดการเมนไฟหลักก็คือต้องมีตำแหน่งหน้าที่ในพื้นที่ที่สั่งการได้ เสื้อผ้าน้องที่ศพ น่าจะเป็นคนละชุดกับวันน้องหาย คนที่เอามาเปลี่ยนได้ต้องเป็นคนเข้านอกออกในบ้านน้อง มีการนัดประชุมกันผิดวิสัยผู้สูญเสีย ที่ไม่เป็นอันทำอะไร การประชุมนัดหมายจึงอาจเป็นการตัดเตรียมวางแผนได้ คนนี้พาร่างน้องชันสูตรคนแรกและถือผลชันสูตรในมือไม่ได้เอ่ยว่ามีลูกอยู่ในบ้านวันเกิดเหตุหรือไม่ ประกันตัวนายนอหนูคดีอนาจารเด็ก ออกมาต้องมีเหตุผลในการให้ช่วยห้ามซัดทอด ยังไม่มีสัมภาษณ์ด้านหมอธรรมที่อ้างไปหาไม่มีการจำลองเส้นทางการเดินทางที่ชัดเจน คลิปเสียงผู้ใหญ่บ้านบอกคนนี้รู้เรื่องดีที่สุด จำลองเหตุการณ์โกรธเคืองหมั่นไส้จากเรื่องที่ทะเลาะกัน จนต้องการกลั่นแกล้งแต่พลั้งมือหรืออาจปิดปากเพราะสื่อลงพื้นที่และน้องจำหน้าได้ อาจบอกชื่อและกลัวติดคุก มีการไหว้วานคนอื่นช่วยนำร่างขึ้นเขา และวันพบศพก็เดินอยู่หน้าๆคอยสังเกตการด้วยการจัดการในการโยนให้แพะอย่างจงใจ ใครเป็นแพะก็ดูที่เขาพาตำรวจพุ่งเป้าแล้วกัน เป็นคนญาติเยอะ มี connection ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวที่จะสั่งชี้เป้าตำรวจมาบ้านใครได้ คนสนิทอย่างน้อย4คนรู้เห็นเรื่องนี้ จุดที่ยังแปลกใจ ต่อให้คนใกล้ชิดทำ ทำไมพ่อแม่ถึงยอมปล่อยมือไม่เอาความมาปกป้อง นอกจาก 1. โกหกพ่อแม่เด็กว่าโดนมาเฟียอุ้มและห้ามพูด 2. ขอโทษกันและยินดีรับผิดชอบทุกอย่างรวมถึงสินไหมทดแทนอื่นๆซึ่งยังไงก็ยากที่จะให้อภัย 3. โกหกพ่อแม่ชี้เป้าแพะ โยนบาปอย่างจงใจ อ้างมีมูลน่าเชื่อถือ พ่อแม่เลยเชื่อสนิทใจ และเป็นเหตุผลที่ทำให้นานาคนอื่นๆเกลียดแพะคนนี้ไปด้วยอย่างอาฆาต ไข่ขึ้นเขาคืนวันที่ 11 การตรวจที่ทำได้เหมือนข้อแรกค้นบ้านค้นรถ ตรวจเศษดินรองเท้า ตรวจหา DNA ผู้ตายที่เชื่อมโยง GPS และ Transaction บัญชีก่อนหลังเกิดเหตุ แค่ค้นประวัติมือถือจริงก็อาจปิดได้แล้ว เอาจริงๆเรื่องนี้น่าสงสัยทุกคน เพราะทุกคนมั่นใจที่จะตอบแบบไม่มีประโยชน์กับคดี แต่สร้างพิรุธให้ตัวเอง และท้ายสุดถ้าหนังเรื่องนี้ต้มคนดูจริงจะต้องมีเหตุผล เรื่องผลประโยชน์มาทดแทนความสูญเสีย เพราะลูกใครใครก็ย่อมรัก นอกจากเกิดเหตุการณ์นี้ จนเป็นปกติวิสัยจริงๆจึงจะไม่รู้สึก เมืองไม่ได้ลับแลแค่คนมันลับลวง คดีมันยากเพราะคนหมู่มากมันโกหก คลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์และข้อสงสัยส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาชี้นำระบุเจาะจงใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องคดีให้ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายและศาลยุติธรรม สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ